ความรู้สึก
ดีใจมากครับ
โอ
ไม่คิดว่าจะชนะน็อกได้
้
จังหวะนั้นนี่ตั้งใจไหม
ตั้งใจครับ
คิดไหมว่าเกมจะจบง่ายลงแบบนี้
ก็ไม่คิดว่ามันจะจบเร็วครับ
เข้ามาเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย
เขาก็ยัง
เราวางแผนมาอย่างไรเลยไฟล์นี้
เข้าไปเลยหัวหน้าค่ายมาแล้วเข้าไปเลย
รัดกุมครับ นิ่งๆเลยครับนิ่ง
อ่าหัวหน้าค่ายมวยนะรออ่ะ
นิ่งค่อยรัดรัดกุมไปครับ
โชว์อาชีพหน่อยโชว์อาชีพหน่อย
อ่ะฉีดทั้งหมดเท่าไหร่ครับเมื่อกี้นี้ขึ้นไปเห็นนานพอสมควร
น่าจะ
โอ้ยเข้าโอนเข้าบัญชีค่ะ
เลย
เอาไม่เป็นไรอาชีพรวมรวมเบ็ดเสร็จเท่าไหร่เจ๊เจียว
นี่อันนี้สองหมื่นก็ห้าหมื่นครับ
เอาละครับคู่นี้โอ้โห
เบ็ดเสร็จ
ห้าหมื่น
ตัดเราไม่ดูแลเลย
ห้าหมื่นค่ะ
อ๋อห้าหมื่น
นี่นี่นะฮะ
แต่แต่ว่า
บาท
เสียประมวลหัวหน้าค่ายด้วยนะผู้
ก็ยังยังมีของอาหยงนะคะที่ยังไม่ได้แจ้ง
อ๋อ
สนับสนุน
ค่ะ
โอเคก็ถือว่าหลายหลายหมื่นบาทอยู่นะ
รวมๆนี่ครึ่งเกือบเกือบแสนได้ไหมรวมๆแล้วน่าจะได้นะเกือบเกือบแสน
ค่ะ เกือบเกือบค่ะเกือบ
เอามายัง
เป็นไงพี่
ใจเขา
คู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
อาชีพประมาณเจ็ดหมื่นนะ
ก็ มา
จำนวนจำนวนจากไอ้เจ็ดตามไงตาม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 ห้าหมื่น
ยากครับมันเขาก็ไม่คิดว่าเขาจะ ร่วงนะดอกนั้นก็เขาก็เก่งครับเขาก็
เสียป๊อกนี่ก็สองหมื่น
ค่ายเขาก็มาแรงได้ครับ
ก่อนก่อนที่เราจะได้จังหวะนั้นเนี่ยดูสถานการณ์ดูว่าอึดอัดพอสมควรนะ
นี่ก็คือพี่
ก็น่าจะอาจจะครับเขาก็เตรียมตัวดีครับ
อาชีพล่วงหน้าด้วย นี่คนนี้คืออาชีพล่วงหน้าก็คือ
เขาก็แข็ง
ถ้าถ้าพ้นยุคนั้นไปถ้าไม่ได้จังหวะนั้นน่ะยกสี่เราวางเกมวางแผนยังไงบ้างอ่ะ
ตีเขาครับเดินเยอะครับเราเดินเยอะครับ
แต่ว่าเกมจบง่ายกว่าที่คิด
เกมจบง่ายกว่าที่คิดครับ
คิดไหมว่าเราจะมาน็อกเขาวันนี้
ก็ตอนแรกก็ไม่คิดครับไม่คิดว่าจะชนะน็อกได้
ครับ
ก็ดีใจครับ
จังหวะมันได้ใช่ไหมจังหวะมันพาไป
จังหวะมันพาไปครับ
อ่าเอาละวันนี้
ครับขอบคุณเสี่ยมวลขอบคุณอายงขอบคุณป้าจิ้ว
อ่ะ
ขอบคุณเทรนเนอร์ทุกคนนะครับที่ดูแลก็ขอบคุณครับ
อ่ะคุยกับหัวหน้าค่ายด้วยเลย
เอาละครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาเลยไปกัน
ครับพี่จิ้วครับ
เจ๊จิวนิดนึงเป็นไงบ้างครับเจ๊จิววันนี้
ก็ดีใจค่ะดีใจค่ะ
ครับผมมั่นใจ
ดีใจมากค่ะ
ก่อนชกนี่มั่นใจยังไงบ้าง
มั่น มั่นใจค่ะว่าว่าน้องเพราะว่าน้องซ้อมมาดีมากๆค่ะ
อืม
ซ้อมมาดีมากๆเพราะน้องก็อยากชนะ
ครับผม
แพ้มาไฟต์หนึ่งแล้วก็มาเสมอไฟต์หนึ่งแล้วน้องก็อยากชนะค่ะ
อ๋อก็
อ่า
น้องก็ซ้อมเต็มที่
ถือว่าเป็นไฟที่กำลังแจ้งเกิดด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อย่างสวยงามเลย
ค่ะ
อืมครับผม
แล้วเราก็ได้น้ำหนักด้วยค่ะ
นะ เจ๊จิวฝากให้มวยหน่อยนะครับ
ค่ะ
ฝากให้มวยหน่อยนะครับ
ค่ะก็อยากให้เป็นกำลังใจนะคะให้กับค่ายมวยลูกเจ้าแม่ไทรทองหจกกุ๊กกุ๊กสุทธินะคะ
ครับ
ของเสี่ยประมวลที่เป็นคนดูแลค่ายเราแล้วก็ของอาหยง
ฮะ
NJ กรุ๊ปนะคะอยู่ในเครือเดียวกันทั้งสามค่ายค่ะคือผู้ช่วยช่วยสนับสนุนนักมวยทุกคนค่ะ
ครับผม อ่า
ค่ะ
อ่ะพี่หน่อยพี่ประมวลหน่อย
เอาละครับมามามาพูดสับสนนิดนึง
พี่ประมวลครับผม
อ่าพี่เสี่ยประมวลวันนี้โอ้โหหลังหลังจากน็อกนี่กระโดดขึ้นประมาณสามเมตรเลย เป็นไงบ้างมันมั่นใจยังไง
ดี ดีดีใจดีใจจนลืมตัว
เออ
พอดีอ่าก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเสี่ยโบ๊ทเสี่ยนาวครับที่คอยดูแลค่ายมวยหจกกุ๊กกุ๊กสุทธิและก็ลูกยาแม่เสทองอายงกรุ๊ปเอ็นจีกรุ๊ปอ่า
ครับ ครับ ครับ
อ่าก็รู้สึกดีใจมากวันนี้เกมเราที่ว่าอ่าที่เราวางแผนไว้ก็คือว่าต่อยเรื่อยๆพยายาม
ครับผม
ตีนหน้าไปเรื่อยตีนหน้าบางบางตีนหน้าแล้วก็พอยกหมดยกสองไปเราก็วางแผนว่าหนึ่งเราต้องเดินแล้วนะยกนี้เราต้องเดินอัดแล้วนะอัดแล้วใช้เข่าพอใช้เข่าจังหวะ
อืม ครับ
ใช้ศอกมีศอกเป็นอาวุธหลักของเรานะเออคือเราวางแผนมาอย่างนี้
อืม ครับผม
พอขึ้นยกสามไปปุ๊บยกนี้เราต้องทำการบ้านอีกแล้วเห็นไหมอ่าอ่าสองยกนี้คือเราก็เราก็สลับไปสลับมากันก่อนนะครับ
อืมอืม เสี่ยประมวลถือว่าเป็นอดีตนักมวยดังด้วยของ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 เครือเกียรติเช่นดีนะ
ใช่ครับใช่ครับ เอ่อเมื่อเมื่อก่อนก็เป็นอ่าอยู่กับเสี่ยนาว
ครับ
ที่ผมเข้ามาทำค่ายค่ายมวยอยู่กับอาจิ้ว
อ๋อ
ก็เพราะว่าผมใจรักแล้วอีกอย่างผมก็มาหาเสี่ยเนาอ่าอ่าผู้มีพระคุณมาก่อนผมก็ได้มากินข้าวอะไรอยู่กับเขาผมก็
ครับ ครับ ครับผม
อดีตวงการมวยเก่าชื่อผมศิลป์ปอเมืองยาวครับอ่าอ่า
อ่าฮะ
เอาเอาเสียมวลฝากฝากติดตามนักมวยในในเครือข่ายหน่อย
โอเค
ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องฝากขอบคุณเซียนเซียนมวยด้วยครับฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ค่ายมวยลูกเจ้าแม่สายทองแล้วก็
ครับ
หจกกุ๊กกุ๊กสุทธิ
ครับ
อาหยง NJ กรุ๊ปครับ
ครับ
ครับผม
อ่าอ่าค่ายค่ายสามค่ายนี้เราจะอยู่ในเครือเดียวกันครับ
อ่า
การการกินการอยู่บำรุงของเราเนี่ยเต็มที่ครับเออผม
ครับผม
ผมดูแลเต็มที่มวยไม่ถึงไม่ปล่อยให้ต่อยครับ
เอาละครับขอบคุณมากครับ
เอาละโอเค ยินดีด้วยครับยินดีด้วยยินดีด้วยครับผมยินดีด้วยยินดีครับไว้เจอกันใหม่นะครับ